สวัสดีค่ะ Star Master นพศรทุตาค่ะแทนตัวเองว่าฝนนะคะสวัสดีเศรษฐีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่านะคะขอเสียงคนที่มีความฝันอยากจะมีเดือนละสามล้านบาทต่อเดือนดังๆอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ขนลุกขนลุกนะคะ ค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะที่มาวันนี้เป็นครั้งแรกนะคะก็คงจะสงสัยนะคะว่าอะโทมี่ของเราคืออะไรนะคะฝนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้มีอคตินะ เพราะวันหนึ่งนะคะฝนเชื่อว่าเออคนเราเนี่ยมันมีความฝัน นะคือเราอยากมีบ้านหลังใหญ่นะคะอ่าไหนใครอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆยกมือขึ้น โอ้สุดยอดเลยนะคะอ่าเราอยากมีรถคันงามๆขับอยากจะไปไหนก็ไปใช่ไม่ใช่ อ๋อเราอยากจะมีรายได้ที่ไหลเข้ามาไม่ว่าจะโควิดมาไม่ว่าจะน้ำท่วมไม่ว่าจะเกิดสงครามหรือว่ากิจวิกฤตอะไรก็ตามแต่เงินยังไหลเข้าบัญชีปักปักปักทุกทุกวันอังคารและวันที่เจ็ดและยี่สิบสอง หกครั้งต่อเดือนไหนใครอยากมียกมือขึ้น นะคะ ท่านที่มาใหม่ๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ อ่าก็ถ้าอยากจะฟังแผนการตลาดนะคะหรืออยากจะฟังบริษัทสินค้าแผน ท่านก็ต้องเริ่มศึกษาเรานะคะวันนี้เนี่ยนะคะผมเชื่อว่าทุกท่านอยากจะ มีบ้านหลังใหญ่อยากจะมีรายได้ดีๆอยากจะมีชีวิตที่มั่นคง ตึกเนี่ยยังต้องออกแบบนะคะทุกท่าน ตึกสวยๆตึกสูงๆนะคะที่ทุกท่านมองเห็นอยู่เวลาที่เราเดินผ่านไปผ่านมาในกรุงเทพมหานครเนี่ย นะคะเขาจะต้องใช้เวลาเขียนแบบนะคะแล้วก็ต้องก่อสร้างใช้เวลาไหมคะ ใช่นะคะถ้าก่อสร้างไม่ค่อยดีเวลาแผ่นดินไหวทุกท่านก็จะเห็นอย่างที่เป็นที่เกิดข่าวดังๆเมื่อล่าสุดใช่ไม่ใช่ อ๋อนะคะ แต่ชีวิตของเราเนี่ย ก็ควรจะออกแบบด้วยจริงไม่จริง นะฉะนั้นวันนี้อะโทมี่จะชวนทุกท่านวางแผนชีวิตค่ะ อะโทมี่จะชวนทุกท่านออกแบบชีวิตค่ะ นะคะ ว่าปลายทางของเราเนี่ยในชีวิตของเราเนี่ย นะคะสมัยฝนยังเด็กเนี่ย ฝนก็มีความฝันแต่ต้นทุนน้อย นะคะเกิดมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ลำบาก ไม่ค่อยจะมีตังค์ นะคะไอ้เรื่องหนี้สินไม่ต้องพูดถึง นะคะจำความได้คุณพ่อคุณแม่ก็จะคุยแต่หนี้สิน เขาบอกคนไม่มีหนี้คือคนไม่มีเครดิตจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะคะแต่ว่าเชื่อไหมคะว่า นักธุรกิจอะโทมี่เนี่ยนะคะ ทุกคนนะที่ประสบความสำเร็จเป็นท่าน Crown Master วันนี้เรามีท่าน Crown Master สองท่านนั่งอยู่กับเรา ซึ่งท่านจะต้องนั่งฟังจนถึงช่วงท้าย ถึงจะรู้ว่าคนที่มีรายได้ Passive Income เนี่ยนะคะที่ทุกๆเดือนเนี่ยเขามีรายได้หกครั้งต่อเดือนเนี่ย เขามีไลฟ์สไตล์และมีชีวิตที่สุขสบายขนาดไหน นั่นเป็นเพราะว่าเขาออกแบบชีวิตมานะคะวางแผนชีวิตแล้ว ฝนเสียดายมากนะคะแต่ว่าก็ยังดีใจแอบดีใจว่าเราเจอธุรกิจอะโทมี่ตอนอายุสามสิบกว่าไปๆตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะสี่สิบกว่าแล้วนะคะแต่ก็ยังโชคดี นะเพราะฉะนั้นทุกท่านคะวันนี้เราจะมาวางแผนและออกแบบชีวิตให้เป็นคนที่มีชีวิตที่มั่นคงยั่งยืนไปด้วยกันเอาไม่เอา อ่านะคะวันนี้ค่ะอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ นะคะ ความรัก นะความรัก นะแล้วก็ความจริงใจ สองประโยคนี้เป็นธุรกิจที่คนในอะโทมี่ท่านประธานปาร์คฮันกินและ leader ของอะโทมี่จะส่งต่อถึงนักธุรกิจและผู้บริโภคของเราเป็นประจำค่ะ นะคะและสองคำนี้เท่ากับความปลอดภัยและความมั่นคงค่ะ หลายๆท่านที่เป็นคนใหม่มาฟังวันนี้นะคะพอฟังประโยคนี้แล้วรู้สึกสบายใจไหมคะ สบายใจไม่สบายใจ ฝนเชื่อว่าถ้าท่านไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามเดินตาม leader ที่เขาประสบความสำเร็จนะคะแบบหลับหูหลับตาเนี่ยฝนว่าสำเร็จนะ เพราะว่าตัวฝนเองเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์เครือข่ายนะคะฟังนะ แต่สปอนเซอร์ชี้ไปซ้ายชี้ไปขวานะคะฝนก็เดินตามสปอนเซอร์คนเกาหลี อ๋อ นะทำไปทำมาหนึ่งปีแตะรายได้หนึ่งแสนบาทค่ะทุกคน อ่า อ้าวเพราะอะไรล่ะเพราะอะไรล่ะกำลังจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทุกครั้งที่ฝนออกไปเจอลูกค้าเนี่ยนะคะอะโทมี่ดีนะคะลองใช้ดูสิสินค้าดีนะคะลองใช้ดูสิสปอนเซอร์บอกว่าคุณฝนเวลาคุณออกไปเจอคนใหม่เนี่ยคุณจะต้องบอกเขานะให้ใช้สินค้าเยอะๆแล้วเขาก็บอกฝนเนี่ยว่าคุณฝนควรจะต้องเปลี่ยนสินค้าที่บ้านคุณน่ะใช้สินค้าโทมี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอเราก็สงสัย หลอกให้เราซื้อสินค้าเยอะๆหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าที่ไหนได้มาถึงบางอ้อค่ะทุกท่านพอเราใช้สินค้าเราเปลี่ยนสินค้าที่บ้านเรานะคะแชมพูกันแดดน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มคืออะไรที่อยู่ใน shopping mall อะโทมี่ในสาขาประเทศไทยซื้อหมดทุกชิ้น นะคะปรากฏว่ายิ่งเครื่องสำอางนะคะโอ้ตัว skincare ของอะโทมี่ว้าวมากพอใช้ใช้ไปเดือนที่ห้าเดือนที่หกหน้าเปลี่ยนไปไหนก็มีแต่คนทักอุ้ยหน้าคุณฝนใสจังอุ้ยหน้าคุณฝนเปลี่ยนอุ้ยไปใช้อะไรมาเราจะบอกว่าไงคะ เราจะบอกว่าเราใช้อะไร อะโทมี่นะคะเพราะเราออกไปด้วยความจริงใจเราใช้จริงเราบอกตรงๆนะคะใช้ไม่ใช้มันเรื่องของ ใช้ไม่ใช้มันเรื่องของ มันเรื่องของเขาเรามีหน้าที่ทำให้หน้าเราใสดู leader สปอนเซอร์เกาหลีเราสิคะหน้าใสหน้าเงาไม่รู้จะเด็กจะอ่อนไปถึงขนาดไหนนะคะดูไม่แก่มาปีนี้สปอนเซอร์นะคะทุกๆท่านเดินทางมาประเทศไทยหน้าเด็กทุกคนเลยปรบมือให้กับเรา leader นะคะ ทุกท่านนะคะของชาวเกาหลีของเรานะหน้าเด็กเราอยากหน้าเด็กไหมคะ ถ้าอยากหน้าเด็กต้องใช้ ใช้อะโทมี่นะคะอย่างจริงใจนะคะแล้วถ้าเราเป็นอย่างนี้เนี่ยเชื่อว่าทุกท่านจะรู้สึกรักสินค้าไหมคะ รักไม่รัก รักค่ะนั่นแหละเอาความรู้สึกแบบนั้นแหละไปบอกต่อผู้คนค่ะนะคะส่วนเรื่องของเงินจะได้ยังไงเข้ามาสู่ระบบแบบนี้แล้วท่านจะรู้จะรู้เองนะคะว่านะคะเราจะต่อยอดธุรกิจได้ยังไงนะคะความปลอดภัยมีแน่นอนแค่ท่านซื้อกินซื้อใช้ท่านก็ได้กำไรแล้วใช่ไม่ใช่ อ่านะคะแล้วดูภาพต่อไปค่ะ อยากให้ดูตรงนี้ค่ะนะคะการที่เรานะคะต่อยอดนะดูก้อนอิฐก้อนนี้นะนะคะสไลด์หลังนิดนึงค่ะ อ่าภาพนี้นะคะเป็นอะไรที่เราต่อยอดนะก้อนอิฐแต่ละก้อนที่เรานะคะร้อยเรียงมาเนี่ยนะคะในการก่อร่างสร้างตึกของเราเนี่ยนะคะมันจะต้องผ่านการลงมือทำ action ใช่ไม่ใช่ อ่าต้อง action นะคะเรามีความหวัง เรามีความฝัน นะคะแต่ต้องลงมือทำถึงจะเกิดผลลัพธ์ นะคะวันนี้เนี่ยนะคะฝนเริ่มต้นธุรกิจด้วยความยากลำบาก หนี้สินลุงลังไปหมดเลย นะคะทำมาได้หนึ่งปีด้านมาท้าท้องลูกแฝดอีก ท้องลูกแฝดแสดงว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็น สองเท่า นะคะอ่าแต่ฝนก็สู้มาค่ะทำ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 ค่ะ เพราะว่าฝนรู้สึกว่าอาการที่เราเดินแต่ละก้าวออกไปหาลูกค้าในทุกๆวันเนี่ยนะคะอ่าคือการก่อก้อนอิฐทีละก้อนละก้อนละก้อน นะคะแล้วก็ต้องมีความพยายามด้วยแม้เวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรไม่สนใจค่ะรู้แต่ว่าเดือนนี้ฉันจะต้องมา Success Academy ในวันที่สิบหกให้ได้ และเดือนหน้าวันที่สิบสามกันยาเราก็ต้องมาให้ได้ mark จุดเอาไว้เลยจะมีอะไรก็แล้วแต่ต้องมา Success Academy ได้ไม่ได้ เพราะว่าเราต้องการที่จะออกแบบชีวิตเราไง นะคะเรามีความฝันไง เราอยากจะได้เดือนละสามล้านไม่ใช่เหรอคะ เราอยากจะบ้านได้ได้บ้านหลังใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ เราอยากจะส่งลูกเรียนสูงๆไม่ใช่เหรอคะ เราอยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศไม่ใช่เหรอคะ เราอยากจะได้ความปลอดภัยความมั่นคงให้กับตัวเองไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมการที่เราจะมา Success Academy แค่หนึ่งวันไม่ได้ทั้งคืนด้วยซ้ำทำไมจะมาไม่ได้เดือนละหนึ่งครั้งใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะมา Success ได้ไหมคะเดือนละหนึ่งครั้ง ได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ นี่เป็นพันธสัญญาที่เราจะต้องมีให้กับตัวเอง นะคะและตรงนี้นะคะความพยายามของเรามันก็จะก่อทีละก้อนละก้อนสักพักหนึ่งเราก็จะเป็น Auto Sales Master สักพักหนึ่งก็ชาลรถสักพักหนึ่งก็ Star Master สักพักหนึ่งเราก็จะเป็น Crown Master เหมือนท่าน leader ของเราเอาไม่เอา อ้าวไปให้สุดค่ะถึง Imperial เลยนะคะไปให้สุด ฉะนั้นธุรกิจอะโทมี่ของเรานะคะเป็นธุรกิจที่ถูกออกแบบมาเพื่ออนาคต ธุรกิจของเราคือธุรกิจแห่งอนาคต ถ้าใครทึกคิดถึงอนาคต คุณต้องทำอะโทมี่ค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาบอกว่าสามเดือนท่านจะได้เดือนละสามแสน มันเป็นไปไม่ได้ ผลคลอดลูกมาเนี่ยเดือนที่หนึ่งปั๊บเนี่ยคลอดออกมาเนี่ยในสามเดือนน่ะทำยังไงผลอยากให้เขาวิ่งจะตายแต่เขาวิ่งไม่ได้ อ้าวเหมือนกันล่ะค่ะ แล้วคลอดออกมาวิ่งลูกวิ่งวิ่งเจ้าขุนเจ้าไก่วิ่งวิ่ง เอาก็เราอยากได้สามเดือนเดือนละสามแสนน่ะเอาวิ่งวิ่งวิ่งทำไม <laughs> อ่าทีนี้ เป็นไปได้ไหมคะ สามเดือนเดือนละสามแสนเป็นไปได้ไหม เพราะมันผิดธรรมชาติค่ะนะคะฉะนั้นแผนนะคะชีวิตของเราจำเป็นต้องวางแผนเมื่อเราอายุแปดสิบ เก้าสิบเราต้องคิดไว้แล้วค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราอายุแปดสิบ เก้าสิบหรือร้อยปีท่าน เอ็ม ดี ของเราบอกไปแล้วว่าต่อไปคนเราจะอายุอายุร้อยยี่สิบใช่ไหมคะเมื่อกี้อ๋อนะคะถ้าเราต้องอยู่ถึงตอนนั้นเนี่ยทำยังไงดี ทำยังไงดีเราต้องคิดไว้แล้วนะคะ ทุกท่านคะคนที่จะอยู่รอด คือคนที่ปรับตัวเก่งค่ะ เมื่อยุคโควิดที่ผ่านมามันทำให้ฝนตระหนักจากที่ไม่เคยซื้อสินค้าออนไลน์ฝนต้องซื้อสินค้าออนไลน์ ฝนต้องไปเรียนรู้เรื่องออนไลน์ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง นะคะอะโทมี่เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มที่ถือว่าเป็นแผนรองรับในอนาคตสะดวกสบายนะคะใน option ใน shopping mall ในเว็บไซต์ของเราเนี่ยโอ้โหมีทุกอย่างครบแม้กระทั่งการเขียน life scenario ก็ยังมีแผนการทำงานก็ยังมีให้เราลงรายละเอียดแต่ว่าเรายังเรียนไม่ครบแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นยุคก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยคนที่เขียนตัวหนังสือลายมือสวยๆเนี่ยจะได้งาน นะคะยุคคอมพิวเตอร์คนที่ใช้คอมพิวเตอร์เก่งๆจะได้งานดีใช่ไม่ใช่ อ่าแล้วยุคนี้ล่ะเป็นยุค เอ ไอ เห็นไหมคะนวัตกรรมของเราคลอดมาอีกแล้วที่ท่าน เอ็ม ดี กล่าวไปเมื่อกี้นะคะเพราะฉะนั้นยุค เอ ไอ คนที่ใช้ เอ ไอ เป็นต้องอยู่รอด นั้นอะโทมี่ของเรานะคะเครื่องมือเครื่องไม้ของเราและ shopping mall เนี่ยนะคะสามารถใช้นวัตกรรม เอ ไอ ให้เหมาะในการทำธุรกิจอะโทมี่ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกท่านค่ะเพราะฉะนั้น เห็นการเปลี่ยนแปลงรู้จักปรับตัวอยู่รอดแน่นอนค่ะถ้าเราปรับตัวได้ทัน นะถ้าเราไม่ปรับตัว ไม่เปลี่ยนแปลง ซื้อที่ไหนก็ยังซื้อที่เดิมอยู่ แล้วเมื่อนั้นมาถึง ถ้าวันนั้นมาถึงนะคะ เราจะอยู่ยังไง ยุคนี้นะคะ มนุษย์เนี่ยกับ เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ต้องอยู่ด้วยกันให้ได้ ในอนาคตถ้าเกิดว่าหุ่นยนต์มันออกมาเดินเกลื่อนเลยทำยังไง ทำยังไง เราต้องคิดเอาไว้แล้วค่ะ จะมีลูกหลานของใครที่จะตกงานในอนาคต ใครบ้าง คิดเอาไว้ค่ะ งานอะไรที่หุ่นยนต์สามารถทำงานแทนได้ แล้ววันนั้นมาถึงลูกหลานเราจะอยู่ยังไงค่ะ นี่คือชวนให้คิด นะคะ ฉะนั้นวันนี้ สี่องค์ประกอบหลักเสาหลักของธุรกิจอะโทมี่ที่จะนำพาทุกชีวิตที่นั่งอยู่ในห้องนี้ ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จเป็นอิมพีเรียนทุกคน หนึ่ง บริษัทที่มั่นคง สอง สินค้าที่เยี่ยม ขายในราคาที่ย่อมเยา สาม แผนการตลาดที่จ่ายเหมือนเหมือนกันทุกคน ไปถึงจุดสูงสุดเหมือนกันทุกคนแบบยุติธรรมปรบมือดังๆให้ แผนการตลาดของเราหน่อย พูดทีไรชอบมาก ระบบสู่การเรียนรู้แบบนี้มีทุกสาขาทุกประเทศค่ะ เมื่อกี้เห็นท่านสตาร์พูดถึง leader ที่ประเทศจีนขึ้น Sales Master เห็นไหม เราใช้ระบบเดียวกันหมดค่ะทุกท่าน นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะฝนอยากจะชวนให้ดูว่าเทรนด์ของการตลาดที่จะมาในอนาคต ปัจจุบันเนี่ยมาแล้ว และอะโทมี่ก็เป็นธุรกิจที่เขาเรียกว่านะคะล่วงรู้ไว้ก่อนล่วงหน้า เพราะว่าท่านประธานของเราเนี่ยท่านใช้เวลาทั้งชีวิตอ่านหนังสือเป็นร้อยๆเล่ม เพื่อมองการตลาดในอนาคต ว่าในยุคนี้ถึงแม้ว่าแพลตฟอร์มที่พวกเราซื้ออยู่จะรุ่งเรืองก็ตาม แต่ในอนาคตนั้นอะโทมี่คือแพลตฟอร์มที่จะมาในอนาคตแน่นอนค่ะ Magnetic Marketing คือการตลาดแบบแม่เหล็ก แค่ทุกท่านเอาสินค้าไปหยิบยื่นให้ใครก็แล้วแต่ จะฝากจะให้ นะจะขายได้หมด แล้วแต่ใจของท่าน นะคะ แล้วเมื่อเขาได้ลองได้ใช้เราต้องบอกวิธีใช้ด้วยนะ แล้วเขาจะกลับมาซื้อซ้ำค่ะ สูงมากสำหรับตัวเลขการกลับมาซื้อซ้ำ นะคะเพราะฉะนั้นแนวเทรนด์นี้มาแน่นอนนี่คือหัวใจสำคัญของการตลาดแบบแม่เหล็กทำให้ทุกท่านทำธุรกิจได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะอ้าวลองหันไปบอกคนข้างๆสิลองใช้ดูสิสินค้าโทมี่ดีดีนะลองใช้ดูสิสินค้าโทมี่ดีดีนะ เออจะถามว่าไม่ใช่อะไรค่ะจะถามว่าง่ายหรือยาก ง่ายหรือยากคะ ง่ายหรือยากเอ่ย อ่าถ้าเขาชอบสินค้าแล้วให้ชวนเขามางานสัมมนาแบบนี้ละค่ะ ทุกท่านครับวันนี้ทุกท่านเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มแล้วค่ะ เป็นเจ้าของ shopping mall ออนไลน์เปิดร้านค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อท่านสมัครสมาชิกแล้วทำงานวันละสามชั่วโมงหรือแปดชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงแล้วแต่ท่านจะแบ่งเวลาได้ แต่ shopping mall ของท่านน่ะมันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องจ้างลูกจ้างด้วยดีไม่ดี กดสั่งซื้อปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลุดปึ๊บปลายนิ้วเดียวอ่าเห็นไหมยอดขายขึ้นมาปึ้งแผนการตลาดคำนวณให้เราเรียบร้อยอย่างนี้ดีไม่ดี อ่านะคะ เนี่ยค่ะเพราะท่านท่านนี้ค่ะสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาท่านประธานปาร์คฮันกินปรบมือดังๆให้ท่านประธานปาร์คของเราหน่อยค่ะ อ่า นะคะท่านได้รับเลือกนะคะเป็น ซี อี โอ ที่น่าเคารพที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ถึงห้าปีซ้อนนะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงพศสองพันยี่สิบห้า สุดยอดจริงๆนะคะอ่าท่าน บอกคำหนึ่งนะคะที่ฝนรู้สึกว่าตอนที่เข้ามาในงานสัมมนาครั้งแรกนะคะมี leader ท่านไหนฝนจำไม่ได้พูดถึงว่าท่านประธานสอนเราว่าจะต้องทำธุรกิจด้วยความดีความซื่อสัตย์นะนะคะโอ้โหฝนก็รู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดมานะคะขอใช้คำนี้แล้วกันนะไม่ว่าเราจะไปทำงานประจำหรือทำธุรกิจก็ตามไม่มีใครมาบอก นะว่าจะต้องทำธุรกิจด้วยความดีความซื่อสัตย์ นะคะแต่พอเดินเข้ามาธุรกิจนี้รู้สึกสบายใจอ่ะรู้สึกปลอดภัยอ่ะ นะคะอ่าแล้วก็ล่าสุดนะคะท่านก็ได้ขึ้นนะคะอ่าในนิตยสารฟอบนะคะในเดือนกรกฎาคมเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เองค่ะนะคะอ่าซึ่งนิตยสารนี้นะคะมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะคะทุกคนเขาจะคัดบริษัทนะคะอ่าที่มี Impact นะคะแล้วก็เป็นบริษัทที่มีนวัตกรรมมีโครงสร้างธุรกิจที่มีศักยภาพที่จะสามารถเติบโตแบบยิ่งใหญ่ และเป็นธุรกิจในรูปแบบโมเดลที่สร้างมูลค่าให้กลุ่มคนส่วนใหญ่ นะคะเพราะฉะนั้นธุรกิจอะโทมี่ของเราเป็นแบบนั้นไหมคะ เป็นไม่เป็น เรามีสิ่งนั้นค่ะนะคะเรามีนวัตกรรมนะโดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนวัตกรรมค่ะนะคะอ่าแล้วก็ล่าสุดนะคะอ่าหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจ นะเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นี่เองค่ะ อ่า ตัว สื่อหนังสือพิมพ์ตรงนี้นะคะเขาจะนำบริษัทที่มี แนวการเติบโตที่เยี่ยมยอดนะคะแล้วก็มีชื่อเสียงแล้วก็มีความเติบโตอย่างน่าสนใจอย่างน่าทึ่งมาลงนะคะและโดดเด่นในช่วงนั้นเนี่ยค่ะเราลงไปแล้วค่ะในประเทศไทยเพราะนั้นกำลังเป็นที่รู้จักในประเทศไทยแต่กระนั้นก็ยังไม่ทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าล้านคนค่ะยังมีตลาดรอเราอีกเยอะนะคะและการเติบโตของอะโทมี่เนี่ยเป็นบริษัทกระจายสินค้านะคะท่านประธานบอกเลยค่ะว่าเราไม่ได้เปิดมาเพื่อแข่งขันกับธุรกิจขายตรงทั่วไปค่ะ นะคะแต่เราเป็นคู่แข่งกับบริษัท shopping mall ออนไลน์หรือบริษัทกระจายสินค้าหรือห้างสรรพสินค้าทั่วๆไปนั่นเองนะคะภายในไม่กี่ปีค่ะยอดขายเติบโตถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านบาทอันนี้รวมทั่วโลกปรบมือดังๆให้อะโทมี่หน่อยค่ะ อ่านะคะ แล้วเปิดสาขาไปรวมเกาหลีใต้ ยี่สิบเจ็ด สาขาแล้วสามารถสมัครสมาชิกได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สาขาแล้วค่ะอ่าสุดยอดเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะเรื่องของ product เมื่อกี้ เมื่อกี้เราพูดถึงท่านประธานแล้วบริษัทแล้วว่าเราเป็นคนที่น่าเชื่อถือเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือขนาดไหนนะคะแล้ววันนี้นะคะถ้าท่านจะวางแผนอีกแปดสิบปีอีกร้อยปีเนี่ยถ้าสินค้าเนี่ยมันคืออาวุธเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่ามันเป็นการตลาดแบบแม่เหล็กซึ่งมันสามารถไปตกอยู่ในมือใครเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดได้ง่ายๆนะคะการกลับมาซื้อซ้ำก็สูงแต่การคืนสินค้านะคะอันนี้เป็นผลสำรวจที่อยู่ในประเทศเกาหลีใต้ในกับบริษัทที่มีรูปแบบการตลาด Network Marketing เหมือนเหมือนกัน สิบ บริษัท นะคะของอะโทมี่เราอัตราต่ำมากคืนสินค้าแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปรบมือดังๆให้อะโทมี่ของเราหน่อยค่ะ และนี่คือสิ่งการันตีค่ะว่าสินค้าเราดีจริงค่ะ ดีและถูกดีแบบราคาย่อมเยาก็เลยทำให้คนกลับมาซื้อซ้ำได้ง่ายฉะนั้นกลยุทธ์ของบริษัทอีกอันหนึ่งคือเรื่องของแผนนะคะไม่มีค่าสมัครไม่มีรักษายอดนะคะไม่จำกัดชั้นลึกเป็น one code one world ก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจสมัครสมาชิกแล้วก็เริ่มเรียนรู้ธุรกิจได้ง่ายขึ้นค่ะเรามีระบบเรียนรู้แบบออนไลน์ด้วยนะคะเช่นในประเทศไทยเราก็จะมี จี เอส เอ็ม ซี นะคะก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านที่อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะส่งคลิปนะส่งระบบนี้ไปให้ได้เรียนรู้นะคะมันสุดยอดมากเลยหลายคนตัดสินใจเพราะคอร์สนี้นะคะ วันนี้นะคะแค่เราเปลี่ยนที่ซื้อค่ะทุกท่านเริ่มต้นจากตัวเราเราใช้สินค้าให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเราไปชวนคุณป้าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณน้าคุณอาของเราเปลี่ยนที่ซื้อได้ไม่ได้ ถ้าเราชวนญาติพี่น้องชวนเพื่อนที่เรารักนะคะให้เปลี่ยนที่ซื้อแล้วนะคะแล้วเขาจะได้กำไรด้วยถ้าเขาไม่ทำธุรกิจก็ไม่เป็นไรแต่ได้กำไรกลับขึ้นมาเอาไม่เอา ซื้อไม่ซื้อมันเรื่องของเขานะซื้อไม่ซื้อมันเรื่องของเขาแต่เราต้องไปบอกเขานะคะอันนี้คือเหตุผลค่ะและสิ่งที่การันตีที่สุดที่ฝนมักจะพูดอยู่เสมอค่ะทุกท่านค่ะ ทำไปเถอะค่ะทำไมหนึ่งเดือนเราต้องมางาน Success Academy เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ แต่ถ้าเรานะคะเก็บสะสมนะเหมือนก่อก้อนอิฐอะ ในปีหนึ่งมันมีสิบสองเดือนแต่ท่านต่อก้อนอิฐได้แค่ห้าเดือนท่านมา Success ส่วนอีกห้าเดือนก็ไปที่ไหนก็ไม่รู้ นะคะแล้วก็บอกว่าตัวเองตั้งใจทำธุรกิจอะโทมี่สุดๆนะคะแบบนั้นเขาเรียกว่าตั้งใจไหมคะ อ่าตั้งใจแต่ตั้งใจนิดหน่อยใช่ไหม <laughs> นะคะถ้าแบบนั้นก็อาจจะไปถึงจุดสูงสุดช้าหน่อยใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยากไปเร็วเราช้าไม่ได้นะคะทุกคนเพราะว่าเมื่อเราช้าเนี่ยค่าใช้จ่ายเราออกทุกวันเดี๋ยวก็สงครามเดี๋ยวก็น้ำท่วมนะคะก็ไม่รู้ว่าโรคระบาดจะเข้ามาหรือเปล่า วันนี้ทุกท่านคะระบบสู่ความสำเร็จที่นี่เราพร้อมแล้วค่ะ ท่านแค่เหมือนถือซองราเมงนะคะมันฝรั่งของเรามาแกะต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วใส่เครื่องปรุงลงไปท่านก็ทานได้ พร้อมที่จะประสบความสำเร็จเพียงแค่ใจของเราเนี่ยตัวเราเนี่ยนะคะ อ่าต้องการที่จะกำหนดนะคะดวงชะตาของชีวิตจริงๆหรือเปล่าต้องการที่จะวางแผนจริงๆหรือเปล่าต้องการที่จะทำเพื่อลูกของเราจริงๆหรือเปล่าต้องการที่จะทำเพื่อพ่อแม่ของเราจริงๆหรือเปล่าต้องการให้ครอบครัวของเราปลอดภัยจริงๆหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆค่ะ วันนี้นะคะการที่เราทำธุรกิจอ่ะไม่ว่าจะทำอะโทมี่หรือไปทำธุรกิจอื่นอ่ะมันก็ยากหมดอะค่ะ มันยากลำบากหมดนั่นแหละเพราะเศรษฐกิจมันไม่ดีมันไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไม่ใช่ วันนี้เนี่ยมีใครบ้างที่แบกรับภาระอะไรบ้าง มีอะไรบ้างที่เราต้องแบกรับภาระอยู่ เมื่อระบบบางอย่างในประเทศของเราอาจจะไม่สมบูรณ์แบบแล้วใครจะช่วยเราได้ เมื่อวันหนึ่งน้ำท่วมบ้านเราใครช่วยเราได้ เมื่อวันหนึ่งมันเกิดสงครามที่บ้านเราใครช่วยเราได้ เมื่อวันหนึ่งลูกเราตกงานตกงานใครช่วยเราได้ เมื่อวันหนึ่งเราต้องป่วยเป็นโรคร้ายใครช่วยเราได้ นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าวันนี้ท่านต้องเลือกอะโทมี่เท่านั้นค่ะ ถ้าวันนี้ท่านทำธุรกิจมีรายได้เท่าเดิม หรือทำธุรกิจแล้วมีผลกระทบแต่เศรษฐกิจที่มันย่ำแย่อยู่ตอนนี้ เมื่อเศรษฐกิจย่ำแย่ธุรกิจเราจะดีไหมอ่ะ แล้วเงินเรามีเท่าเดิม เราจ่ายไปหนึ่งพันเนี่ย เราได้อะไรกลับมาบ้างเมื่อสมัยก่อนเนี่ยใช้ได้ตั้งหลายเดือน แต่ตอนนี้เงินพันบาทเนี่ยใช้ได้แป๊บเดียว อย่างผลเนี่ยลูกสามคนเนี่ยรู้เลย นะคะเพราะฉะนั้นเราช้าไม่ได้ค่ะเราช้าไม่ได้จริงๆมันไม่ได้ยากแค่ต่อก้อนอิฐวันละก้อนวันละหนึ่งคนหนึ่งหมื่นสองหมื่นคะแนนขึ้นไปก็เอา เอาเวลาไปทำงานที่ท่านเลี้ยงชีพอยู่ก็ได้ไม่มีปัญหา แต่วันนี้ผมกำลังบอกว่าวันนี้เงิน หนึ่งพัน บาท ค่าของเงิน หนึ่งพัน บาทน้อยลงไปทุกวัน เราจะอยู่ยังไง ต่อไปในอนาคต ปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าเราจะอยู่ยังไงเราจะอยู่ที่ไหน เราจะยังอยู่ที่เดิมหรือเราจะมีรายได้เดือนละ หกหมื่น บาทหรือแสนบาทกับอะโทมี่เลือกเอาค่ะ เรียนรู้แค่ลงมือทำ ซอยเป้าหมายให้เล็กที่สุดในแต่ละวัน อยู่รอดค่ะทุกคน ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะการันตีค่ะถ้าวันนี้เปลี่ยนผลลัพธ์ท่านเปลี่ยนแน่นอน ถ้าวันนี้ไม่เปลี่ยนมันก็จะอยู่ในวงล้อเนี่ยหมุนไปหมุนมาติ้วติ้วติ้วเอาไปเอามาก็เวียนหัวค่ะ โอ้เวียนหัวจะไปทางไหนดีวะ อะโทมี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมจะไปทำธุรกิจอื่นก็ไม่มีเงินทุนใช่ไม่ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นทำอะไรดี ทำอะไรดีเอ่ย อะโทมี่ดีกว่านะคะไม่มีความสำเร็จไหนที่ไม่ได้แลกมาค่ะ นะคะบางครั้งอย่างฝนเองเนี่ย เวลาลูกไม่สบายนะคะเข้างาน Success Academy ช้าก็มี มีอยู่ครั้งหนึ่งอะลูกไม่สบายต้องพาลูกไปหาหมอเราก็ดูอยู่ว่าจะพาไปหาหมอดีไหม นะแต่ว่า leader ขึ้นมาแล้ว auto smarter แต่เราก็โผล่มา มันต้องแลกค่ะทุกคนถ้าไม่แลกอะเราจะได้สิ่งใหม่มาหรอ เพราะเราอยากได้ความมั่นคงให้กับลูกไง เราอยากได้ความปลอดภัยให้กับครอบครัวเราไง เราเห็นคนอื่นลำบากเนี่ยไม่ใช่เราไม่สงสารนะ แต่เราช่วยไม่ไหวแต่เราเอื้อมไม่ถึง คนที่น้ำท่วมที่จังหวัดน่านน่ะน่าสงสารขนาดไหนคนที่ประสบกับสงครามเขตชายแดนน่ะน่าสงสารขนาดไหนพวกเรายังมีกินมีใช้ในหลายคนน่ะ แล้วคนอื่นล่ะ แล้ว partner เราล่ะเขาไม่มีอ่ะถ้าเราไม่เร่งรีบอ่ะอุ้รออะไรอ่ะ รอให้โควิดมาอีกรอบเหรอฮะ สำหรับฝนเองฝนวิ่งทุกวันค่ะ แล้วฝนก็ต้องขอบคุณท่านประธานป้าเงินกิน ที่มอบธุรกิจดีๆ นะคะโดยใช้ความดีความซื่อสัตย์ในการทำธุรกิจ ขอให้ทุกท่านออกไปส่งต่อความจริงใจความรัก มันอาจจะดูสวยหรูนะ แต่มันเป็นความจริงใจ ที่เชื่อมต่อธุรกิจให้เรามี passive income ได้ เพราะทุกคนที่เขาซื้อสินค้าเนี่ยเขาได้ประโยชน์จากการซื้อแค่เขาซื้อเนี่ยเขาก็ได้กำไรแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเขาบอกต่อญาติพี่น้องให้ซื้อเนี่ย เขาก็มีรายได้กลับขึ้นไปแล้วค่ะ แค่นั้นละค่ะ นะเราส่งต่อแค่นั้นด้วยความรักความจริงใจค้นหาให้มากพอแล้วเราจะเจอคนที่ใช่คนที่จะมาสนับสนุนเราให้เราอยู่รอดธุรกิจอะโทมี่เป็นธุรกิจที่แตกต่างจากธุรกิจอื่น เราไม่ได้หอมหวานในช่วงแรกแต่เราจะหอมหวานในอนาคตค่ะทุกคน นะมันอาจจะทุลักทุเลในช่วงแรกนะคะมันอาจจะต้องเดินทางแบบเขาเรียกว่าลุงลังหน่อยตะขุกตะขักหน่อยในช่วงแรกสำหรับคนที่ไม่มีต้นทุน แต่รายได้ที่เข้ามาทุกวันอังคารทุกวันอังคารเนี่ยมันทำให้เรามีชีวิตรอดในแต่ละวัน บางคนสมัยก่อนเขาไม่ตัดไฟนะแต่สมัยนี้นะพอเราไม่ไปจ่ายค่าไฟสองเดือนมาตัดไฟเราซะแล้ว มีหลายคนที่ยากลำบากอยากให้ทุกท่านนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะออกไปส่งต่อธุรกิจอะโทมี่ของเราได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เพื่อลูกของเราได้ไม่ได้ เพื่อพ่อแม่ของเราได้ไม่ได้ เพื่อครอบครัวของเราได้ไม่ได้ พบกันที่จุดสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะ